คบจ.อ่างทองวันนี้จะพาไปชิม ชม ช้อป แชร์ แลเมืองอ่างทอง กับวิสาหกิจชุมชนที่ไหนนั้น เชิญมาติดตามกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภารัตน์เกิดสินชัย ผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาอ่างทองนะคะ ตัวแทนคณะผู้บริหารการคลังจังหวัดอ่างทองหรือคบจนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชิม ชม ช้อป แชร์ และเมืองอ่างทองที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยอบแผ่นม้วน ตำบลบ้านแห อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาหน้าอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยแผ่นอบม้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนงนุชคำคมนะคะ หรือว่า
ผู้ใหญ่จอย
ผู้ใหญ่จอยนะคะของเราขออนุญาตเรียกผู้ใหญ่จอยแล้วกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้
ค่ะผู้ใหญ่จอยช่วยเล่าประวัติความเป็นมานะคะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยแผ่นอบม้วนให้หน่อยให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็เมื่อก่อนมันไม่ได้ถูกเรียกว่ากลุ่มวิสาหกิจ เมื่อก่อนก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแห
ค่ะ
ค่ะซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
กี่ปีแล้ว นานแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ในหลวงท่านรับสั่งว่า คนไทยในชีวิตคนไทยทั่วๆไป และประเทศไทยเนาะปลูกกล้วยน้ำว้ากันเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งทิ่มตรงไหนมันก็ขึ้นอากาศมันให้อะไรก็ได้มันก็ขึ้นของมันนะแล้วก็มันทำให้กล้วยถูกเมื่อก่อนถูกซึ่งซึ่งกับมาเทียบกับปัจจุบันไม่ได้อดีตตอนที่ผู้ใหญ่จอยยังนั่นเป็นประธานอยู่ตอนนั้นก็คือหวีละสองบาท
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ทิ้งให้วัวให้ปลาให้ไก่กิน ท่านก็เลยว่าควรจะมีการเรียนรู้การเอากล้วยน้ำว้ามาแปรรูป
ค่ะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าพอดี ตอนนั้นก็เป็นประธานแม่บ้านเกษตรจังหวัดอยู่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นวิสาหกิจ
ค่ะ
ยังเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรก็แล้วก็เป็นประธานระดับเขตด้วยในเก้าจังหวัดก็ปรากฏว่า ท่านรับสั่งว่าให้เอาเก็บเอาประธานแม่บ้านระดับจังหวัดเนี่ยไปอบรม ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ของฟ้าหญิงองค์เล็กท่านให้ฟ้าหญิงองค์เล็กทำตรงนี้ก็ไปอบรมกันสามคืนสามสามคืนสามวันสองคืน ปรากฏว่าก็ได้เรียนรู้การทำกล้วยกวนจากกล้วยน้ำว้า
เราก็มาเผื่อเผื่อท่านผู้ฟังนะคะเอ่อสนใจที่จะซื้อเอ่อผลิตภัณฑ์นะคะของชุมชนคราวนี้ไม่ทราบว่ามีช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ก็ที่เพจอะค่ะ Facebook ของกล้วยแผ่นอบม้วนตาค่ะ
ค่ะ อ๋อเพจ Facebook นะคะอ่า
ใช่ค่ะเอาไว้เลยอะค่ะ
อ๋อเพจ Facebook โทรก็ได้
ศูนย์เก้าห้าค่ะแปดเก้าสี่สี่แปดศูนย์เก้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้นะคะหรือว่าสั่งซื้อสินค้ามีคุณภาพนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยก็ตามช่องทางที่ทางคุณน้องหนูได้ได้แจ้งไว้นะคะในวันนี้เราก็ขอสวัสดีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
และท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมสักการะองค์พระใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีนามว่าพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดม่วงของเรานั่นเองนะคะ
อ่างทองงดงามตระการตา หลากหลายร้านค้าวิสาหกิจชุมชน เที่ยวอ่างทองอย่ามัวแต่มองต้องลองไป อ่างทองเป็นเมืองรองที่ต้องมาจริงๆค่ะ